ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ครับทั้งสองท่านครับ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนครับ ได้อะไรไปมากกว่ามูลค่าของคอร์สไปมากเลย แล้วผมก็คิดว่า มีความจำเป็นต้องเอาลูกน้องมาเรียนแล้วแหละเพราะว่างานผมจะได้น้อยลงดูแล้วรายละเอียดมันมากเกินกว่าที่ผมจะต้องทำงานคนเดียว
อื
เวลาตรวจสอบที่ดินเวลาจะทำนู่นทำนี่
ม ครับ ครับ
ถ้าลูกน้องเรามีความรู้ เท่ากับที่อาจารย์สอนเนี่ยก็พอแล้วผมเชื่อว่างานของผมจะ สบายขึ้น
อื
<laughs> ไม่นั้นผมต้องทำคนเดียว
ม ฮะ
ครับผมก็ตอนนี้จากผมในฐานะที่เป็นทนายความด้วยครับก็เรียนกฎหมายที่ดินมานะฮะก็ที่มหาลัยที่เนติบัณฑิตอะไรพวกนี้ฮะก็เรียนข้อกฎหมายล้วนๆแต่ไม่ได้รู้
ครับ ครับ
story หรือว่า ประวัติความเป็นมาของกฎหมายที่ออกมาสอนพวกนักกฎหมายที่เรียนนะครับแต่อาจารย์ได้ถ่ายทอดได้ดีมากเราเข้าใจ story เข้าใจความเป็นมาของกฎหมาย ที่ไปที่มาว่าออกมาจากตรงไหนยังไงทำให้การที่เราเรียนมากับมาฟังอาจารย์ปุ๊บมันก็ balance แล้วทำให้ get ได้ง่ายง่ายขึ้นครับขอบคุณอาจารย์มากครับผม
อ่าได้เข้าใจหมดเลย
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
2 วันนี้ที่ได้มาเรียนนะคะเป็นการเปิดโลกของตัวเองใหม่เกี่ยวกับที่ดินแล้วก็ จะนำสิ่งที่อาจารย์ให้เป็นความรู้พื้นฐานนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแล้วก็จะช่วยเหลือคนอื่นที่เท่าที่ตัวเองจะทำได้รวมถึงการดูแลทรัพย์สินของคุณพ่อที่ทำเก็บไว้มาตั้งแต่นานแล้วอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบโอเคครับ ขอบคุณครับอ่ะ
ก็ตลอดระยะเวลาทั้ง2วันนะคะที่ได้มาอบรมกับอาจารย์นะคะก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับที่ดินอย่างมากๆเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์สอนจากประสบการณ์จริงแล้วก็สอนสนุกสามารถย่อยเรื่องที่มันยากๆให้เข้าใจได้ง่ายด้วยนะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะเรียกได้ว่าอาจารย์เป็นของแท้นะคะเกี่ยวกับเรื่องกูรูที่ดินอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ก็มาเรียนก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะต้องขอบคุณอาจารย์มากๆโดยเฉพาะแบบสมัยก่อนคือไม่มีความรู้เรื่องที่ดินอะไรเลยนะคะแล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับที่ดินจะค่อนข้างน้อยแต่ว่าโดยเฉพาะเรื่องเอกสารสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะงงมากว่ามันมีหลายแบบหลายอะไรแล้วก็มันทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเรียนแล้วก็พออาจารย์เล่าถึงประวัติต่างๆว่ามันมายังไงตั้งแต่ปีพศนู่นพศนี้ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันจัดแจงอย่างนี้มันเลยต้องมาซ้อนทับไปทับมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อมันทำให้เราเห็นภาพเหมือนเป็นภาพชัดมากขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นจนว่าเออทำไมว่ามีหลายกระทรวงเพราะอย่างงู้นอย่างนี้มันเลยทำให้มันมีหลายๆแบบอันเนี้ยซึ่งรู้สึกว่าพอเราเห็นภาพรวมปุ๊บอะมันทำให้เราเข้าใจ
อืม
พวกเกี่ยวกับที่ดินมากขึ้น มากเลยค่ะพวกเอกสารสิทธิ์แล้วก็พวก สิ่งต่างๆที่ทำการกฎหมายต่างๆค่ะอันนี้คือแบบรู้สึกว่าได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมาเรียน
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่แบบให้ความรู้แบบเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่มีความรู้ด้านที่ดินเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนอาจารย์สามารถเรียบเรียงแบบหัวข้อที่ยากเงี้ย ให้ลำดับ structure เนี่ยที่ทำให้เข้าใจง่าย แล้วก็แบบสามารถนำไปใช้ได้จริงเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะจริงๆแบบอยากให้บรรจุอย่างที่บอกอาจารย์นะคะบรรจุเข้าไปในหลักสูตรของมหาลัยของเมืองไทยเนาะ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากๆเลยอะค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับที่สอน วิชาที่ดินเป็นการเสริมสร้างเขี้ยวเล็บให้ผมสามารถไปทำงานได้เพิ่ม ทำให้รู้ว่าที่ดินแปลงไหนควรซื้อแปลงไหนไม่ควรซื้อแล้วก็แปลงไหนที่เราควรจะต่อรองราคาได้ แล้วก็2วันนี้ ความรู้ เยอะมากแต่ผมคิดว่าอาจารย์น่าจะมีของดี สำหรับผม2วันมันยังไม่เพียงพอครับอาจารย์
ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะ จากความรู้เรื่องที่ดินเป็นศูนย์นะคะวันนี้ได้มาเพิ่มนะคะเกี่ยวกับความรู้ปิดจุดเสี่ยงป้องกันความเสี่ยงต่างๆและเพื่อที่จะต่อยอดในทางธุรกิจค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ไปบอกผู้บริหารของธนาคารด้วยนะ
ค่ะยินดีค่ะ
ว่าให้เชิญอาจารย์ไปสอน
ค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ได้มอบความรู้นะคะก็ความรู้ของอาจารย์นะคะเหมือนเป็นกระดุมเม็ดที่1นะคะซึ่งถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยถูกต้องนะคะกระดุมเม็ดถัดไปนะคะหรือว่าขั้นตอนถัดไปเนี่ยก็จะถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็ความรู้ที่อาจารย์มอบให้นะคะก็เปรียบเสมือนเป็น เกราะเหล็กนะคะที่จะช่วยปกป้องสิทธิและประโยชน์ของเราค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับก็มาเรียนแล้วรู้สึกดีครับครับผม จะได้มีทางแนวทางไปต่อไปครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับผม ก็พูดง่ายๆสั้นๆ เรียนเข้าใจง่าย สอนสนุก ต้องเกาะเหล็กอสังหาครับ
ขอบคุณ ครับ
ครับก็ก่อนหน้านี้ ก็ได้ดูไลฟ์สดแล้วก็ได้ร่วม ได้สอบถามปัญหากับอาจารย์ ทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดนะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามา ร่วมฟังคำบรรยายจากอาจารย์จริงๆก็เห็นว่าทั้ง 26 บทที่อาจารย์ได้ให้ กับพวกเรามานะครับโดยเริ่มตั้งแต่การบริหารจัดการที่ดินของประเทศไทยนะครับ หรือสิทธิในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินแล้วก็เอกสารสิทธิ์ประเภทต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องการรังวัด แล้วก็ที่สำคัญคือกระบวนการตรวจสอบที่ดินก่อนซื้อแล้วก็จนจบบทที่ 26 เรื่องสิทธิเก็บกินยอมรับว่าได้รับประโยชน์ กับพวกเรามากๆนะครับอาจารย์ ขอบคุณมากจริงๆครับมีโอกาสผมจะมาร่วมหาความรู้ในเรื่องอื่นๆอีกครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
จบนิติศาสตร์นะครับ ก็ได้อ่านตำรากฎหมายมาหลายเล่มนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับต้นไม้ มองเห็นเป็นแค่เป็นต้นไม้นะครับ แต่วันนี้นะครับอายุ 58 ปีแล้วเพิ่ง ได้ยินจากอาจารย์ว่ามองเห็นทั้งป่า นะครับ เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายนะครับ แล้วก็ ผมก็พยายามเรียนรู้เรื่องยึดทรัพย์ขายทอดตลาด ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาอยู่ตรงนี้2 วัน เอาไปรวมเรื่องที่ผมพยายามศึกษามา แต่ว่ายังไม่มีโอกาสใช้จริงก็คือเรื่องยึดทรัพย์ขายทอดตลาด ก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งตัวผมเอง แล้วก็ตัวที่ คือธกสอยู่กับเกษตรกรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโดนยึดทรัพย์ขายทอดตลาดเยอะมาก
อืม
แล้วมันก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์
ครับ
นะครับอาจารย์เกษรด้วยนะครับผมแล้วก็ คุณหมอนะครับ แล้วก็ ทางท่านผู้พิพากษานะครับว่าที่ผู้พิพากษานะครับ ก็เป็นครอบครัวที่น่าชื่นชม ขอบคุณน้องปิงปองนะครับ ที่ทำ ผมโชคดีผมได้ตำรา2เล่มนะครับ แล้วตำราตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ใช้เป็นพื้นฐานในการค้นคว้า เพราะมันเหมือนกับเป็นป่าทั้งป่าครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับขอบ
ก่อนหน้าที่จะมาเรียนนะคะก็คือทำงานเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วก็จากการที่เราทำงานมาประมาณปี2ปีเนี่ยเราก็พอมีความรู้ระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าเราก็ ยังไม่ได้ทราบอะไรลึกซึ้งอย่างที่อาจารย์ท่านได้สอนเนี่ยค่ะการที่มาใช้เวลา2วันอยู่ในห้องเนี้ยทำให้เราได้รู้อะไรมากขึ้นแล้วก็รู้แบบลึกซึ้ง รู้รายละเอียดต่างๆที่เราอาจจะมองข้ามไปซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยชน์มากคือเดี๋ยวดาวกลับไปทำงานเนี่ยดาวก็คิดว่าจะเอานำความรู้ที่อาจารย์ได้สอนเนี่ยค่ะไปทำงานให้ได้ดีขึ้นเก็บจุดบกพร่องแล้วก็ช่องโหว่ต่างๆที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ทราบแล้วก็มองข้ามไปแล้วคิดว่าความรู้ที่อาจารย์ได้สอนให้เนี่ยนะคะจะได้เป็นประโยชน์อย่างมากต่อไปกับดาวแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะคะที่ช่วยดูแลตลอด2วันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะที่มาในวันนี้จบ นิติศาสตร์แต่ว่า รู้จักเพียงมาตรา พอมาเรียนอาจารย์เนี่ยค่ะบางอ้อตั้งแต่ อาจารย์เริ่มสอนจนถึง ปัจจุบันที่บทสุดท้ายอะค่ะ คือเดิมแล้วด้วยเนี่ยที่บ้านมีในเรื่องของอสังหาอยู่นิดนึงแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่การเงินมาก่อนหนูก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะติดต่อกับทาง
อืม
ธนาคารและก็สถาบันการเงินอยู่แล้วก็จะนึกภาพออก หนูก็เลยอยากให้อาจารย์เปิดคอร์สเกี่ยวกับ
อืม
จัดสรรที่จะไปต่อยอดให้มันสามารถเป็นเงินงอกออกมาในส่วนที่หนูมี